ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยูส้มพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาส่อง ไอ ดี คนดังนะครับ ก็คือถ้าคนไหนอยากรู้นะครับว่าปัจจุบันมีคนดังคนไหนที่แบบว่าเล่นกันอยู่นะครับ หรือว่าคนดังที่มีผู้ติดตามหลักสิบล้านนะครับ หรือว่าคนดังที่มีผู้ติดตามหลักล้านขึ้นไปนะครับ ก็คือพี่จะมาบอกแล้วก็เราจะไปส่อง ไอ ดี ของเขานะครับ มาดูแล้วกันนะครับว่า ไอ ดี ของเขาปัจจุบันมีการเติมหนักแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าคนไหนเติมเยอะนะครับ ก็จะขึ้นเลเวลแปดนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นการวัดสถานะการเติมเลยนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับ ทุกคน มา ก็คือ ไอ ดี แรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ ไอ ดี เอส พี ดี หรือว่าพี่สไปซ์นั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสามสี่เจ็ดสี่สามเก้าเก้า นะครับสำหรับ ไอ ดี พี่สไปซ์นะครับเนาะหรือว่า เอส พี ดี นะครับทุกคนปัจจุบันนะครับก็ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หรือว่าไม่มีการเล่นแล้วนะครับเลเวลก็ ยี่สิบเจ็ด เองนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าพี่สไปซ์นะครับน้องก็คืออาจจะไม่กลับมาเล่นนะครับ ก็ตอนนั้นที่เขาเล่นก็คืออาจจะเป็นไวรัลหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีสปอนเซอร์ทางด้าน Free Fire นะครับทุกคนก็อาจจะมีการรีวิวเกี่ยวกับเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องได้เล่นหรือว่าเข้าถึงนิดนึงนะครับน้องก็เลยแบบว่าอาจจะมีการเล่นนะครับ แต่ปัจจุบันพี่ เอส พี ดี ไม่มีการเล่นแล้ว หรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ ก็คือ อันนี้ก็เป็นทางด้านของพี่ ปิมคุงนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของ ดี เจ นะครับไม่ใช่ ดี เจ นะครับ ก็คือ จี เอ็ม โดโมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ปิมคุงนะครับ ปัจจุบันมีการเติมเลเวลแปดนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรสุดนะครับเนาะสำหรับคนนี้นะครับ แค่เติมก็เลเวลแปดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าแค่เติมก็เลเวลแปดแล้วนะครับเนาะส่วนที่เหลือนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ปิมคุงนะครับก็เรียกได้ว่ามีการ on อยู่นะครับเนาะหรือว่ามีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการสุ่มกิจกรรม Free Fire ตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire ตัวใหม่นี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ปินคุงนะครับเนาะปัจจุบันยังมีคนแบบว่าเข้าไปเล่นกับพี่ด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือปัจจุบันพี่ปิมคุงยังมีการเคลื่อนไหวนะครับและยังมีการเล่นนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เติมหนักเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาคนนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของสายห้านะครับก็คือเป็นทางด้านของ Ice Barber นะครับเนาะโอ้โหคนนี้นะครับ ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ และเติมไปเลเวลแปดนะครับเพิ่ง on ไปสามวันที่แล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ ก็คือ นี่เลยนะครับเนาะก็มาดิครับไอเด็กเวนนะครับเนาะก็คือแบบว่าคำนี้ติดหูแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ Ice Barber นะครับเพราะว่าเขาจะพูดบ่อยที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนชื่อของเขาก็คือนรกส่งมา love นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าเขายังเล่นอยู่ไหมนะครับพี่ตอบได้เลยนะครับว่ายังมีการเคลื่อนไหวและยังมีการเล่นอยู่นะครับเนาะแต่ก็อาจจะมีการเล่นน้อยลงนี่นะครับเนาะเพราะว่าปัจจุบันก็ไปแนวปลูกสวนไปแนว Roblox แล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าติดตามเขาอยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ปัจจุบันก็ยังมีการทำ YouTube เหมือนเดิมนะครับเนาะยังไม่เปลี่ยนอาชีพนะครับทุกคนและ YouTube ของเขานะครับก็มีคนดูเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับคนนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Ice Barber นะครับสำหรับ ไอ ดี ของเขานะครับทุกคนก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คนต่อมานะครับเนาะก็คือ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เก้า เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของพี่โลเกตนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของพี่โลเกตหรือว่า ไอ ดี พี่โลเกตนะครับเนาะก็คือไม่ on แล้วนะครับสามสิบวันนะครับหรือว่าครบจำนวนวันแล้วนะครับไม่มีการ on ไม่มีการเคลื่อนไหวและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแต่ขนาดไม่ on ยังโหดขนาดนี้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ขายอะไรนะครับเนาะสำหรับพี่โลเกตนะครับเนาะก็คืออาจจะยังไม่มีขายแบบว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนะครับเนาะแต่เขาเติมไปแค่เลเวลสองเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็น ไอ ดี เก่าของเขาก็ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับ ไอ ดี พี่โลเกตนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า อันนี้นะครับก็เป็น ไอ ดี คนดังที่พี่เอามาให้นะครับก็เรียกได้ว่าหลักสิบล้านแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับหรือว่าอยากรู้ในส่วนของ ไอ ดี คนดังว่ามีคนไหนบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะและปิดฉากด้วยคนสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือคนสุดท้ายจะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับหนึ่ง สี่ แปด สามตัว เจ็ด สาม หกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าก็เป็นทางด้านของพี่พศพาซ่านั่นเองครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับออนหกชั่วโมงที่แล้วปัจจุบันมีการเคลื่อนไหวและทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire อีกหนึ่งตำนานเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับพี่พศพาซ่านะครับเนาะการเติมไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับการเติมนะครับเรียกได้ว่าเติมโคตรเยอะนะครับเนาะสำหรับการเติมนะครับก็เรียกได้ว่าปัจจุบันก็มีการสุ่มของใหม่ เรื่อยๆเลยนะครับเนาะและตอนนี้เลเวลของเขาก็คือเยอะมากๆนะครับเลเวลแปดสิบสี่นะครับและที่สำคัญก็คือดาวของเขาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าดาวนะครับน้อยคนนะครับที่แบบว่าจะทำได้แบบนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับปัจจุบันก็ใส่ชุดปัจจุบันเลยนะครับเนาะก็คือชุดอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นทางด้านของชุดสี่ห้าหกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่พจน์พาชานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตำนานนะครับเนาะที่แบบว่าชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแนว skin ปืนแนวตัวละครนะครับรีวิวตัวละครหรือว่าใช้ skill set นี้นะครับใช้ skill set นั้นหรือว่าใช้ปืน skin นี้ใช้ปืน skin นั้นหรือว่าเกมเกมนั้นไม่ใช้อะไรเลยก็มีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่พจน์พาชานะครับทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรน่าสนใจนะครับเนาะสำหรับคอนเทนต์ที่เขาสร้างมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นหนึ่งคนดังมากๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีคนดูเยอะมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับพี่พจน์พาชานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือคนที่ยังเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้นะครับก็คือคนที่ยังเล่นอยู่นะครับก็จะเป็นทางด้านของพี่ปิมคุงนะครับเนาะที่แบบว่ายังเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับไอซ์บาร์เบอร์นะครับเนาะที่ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของพี่พจน์พาชานะครับเนาะที่แบบว่ายังเล่นอยู่นะครับก็ถือว่าคนดังระดับสิบล้านนะครับก็ยังเล่นอยู่สามคนนะครับเนาะส่วนคนที่ยังไม่เล่นก็คือ เอส พี ดี หรือว่าพี่สไปซ์นะครับยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของพี่โลเกตนะครับเนาะที่แบบว่าอาจจะห่างหายกันไปนานแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีการกลับมาก็ได้นะครับสำหรับทุกคนที่แบบว่าอยากกลับมา Free Fire ของเราก็ต้อนรับเสมอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย